แล้วทีนี้คือพอมาใส่คู่นี้ปั๊บเนี่ยต้องถามแล้วแหละพี่ปูได้มีโอกาสใส่ไปลงสนามจริงๆหรือได้มาซ้อมบ้างไหมคะได้ลองใส่หรือยัง
ใส่แล้วครับใส่ลงแข่งหลายสนามแล้วด้วยครับ
หลายสนามแล้วด้วยโอ้โหเป็นยังไงบ้างคะ feel ที่เอาเป็นความรู้สึกแรกแบบไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อรู้สึกยังไงตอนก้าวเท้าหรืออะไรยังไงพูดให้หลายๆคนฟังหน่อย
ผมว่า feel มันจะแบบ นุ่มเด้งไหลครับแบบไหลๆถ้าเกิดแบบเราจับรอบขาถูกปุ๊บมันก็จะไหลไปเรื่อยๆ แบบ feel แบบ ไหลๆครับแบบเหมือนควงรอบขาได้ smooth ขึ้นนะครับ
อ๋อก็คือเหมือนแบบมันทำให้เหมือนแบบเขาเรียกว่า cadence เนอะ
อ่าใช่ใช่
มันแบบทำได้ดีมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะอืมแล้วอย่างนี้บิวอยากถามจังเลยค่ะเพราะบิวเชื่อว่าพี่ปูน่าจะผ่านมาหลายมาราธอนมากกี่มาราธอนแล้วคะที่ผ่านมา
ใช่ใช่ครับ สิบสาม
สิบสามมาราธอนแล้วโอ้โหเยอะมากเห็นว่าพี่ปูเนี่ยคือเป็นตัวแทนจากทาง Mizuno Thailand ที่จะไปวิ่งโอซาก้ามาราธอน
ใช่ครับ
สิ้นเดือนนี้
ยี่สิบสองเนี่ยครับเดินทาง
นี่ใกล้แล้วเดินทางยี่สิบสองนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถามถึงการเตรียมตัวดีกว่าค่ะพี่ปูเตรียมตัวยังไงบ้าง
ผมก็จะโค้ชเป็นคนวางโปรแกรมให้ผมทั้งหมดเลย
โอ
ใช่เห้มือนโค้ชจะดูแลโปรแกรมตั้งแต่ วันแรกเลยครับเหมือนแบบ ควรวิ่งอย่างไรควรทำอะไรต่อวันใช่ครับ
แล้วเกี่ยวกับการนอนนี่คือมีเกี่ยวส่วนเกี่ยวข้องไหมคะ
โค้ชก็จะห่วงว่าเพราะผมมีอาชีพเสริมไม่มีอาชีพหลักอยู่แล้ว
เอา <laughs> อาชีพเสริมเกือบจะพิมพ์แล้วอาชีพเสริมอะไรคะพี่ปู
มีอาชีพหลักมีอาชีพหลัก มี มีอาชีพหลักอยู่แล้วครับเหมือนขายของโค้ชก็จะห่วงว่านอนให้เพียงพออ่าใช่ครับใช่ใช่
โอเค นอนพอไหม อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคือมีการเตรียมตัวอะไรอย่างนี้แล้วอย่างเงี้ยคือบิวเชื่อว่าในทุกๆสนามของเอ่อมาราธอนเนี่ยนักวิ่งหลายๆท่านเนี่ยต้องมีเป้าหมายอยู่แล้วของพี่ปูล่ะคะ มีตั้งเป้าหมายอะไรบ้างไหมคะกับสนามนี้
ที่โอซาก้าก็แอบลุ้นครับแอบลุ้นอยากได้ พี บี
อยากได้ New พี บี
ใช่
ตั้งไว้เท่าไหร่
ลึกๆอยากได้
ไม่กดดันเลย <laughs> สองชั่วโมงครึ่งอะปรบมือหน่อยแล้ว
ไม่กดดันสองชั่วโมงครึ่ง
โอ้โหคือตั้งไว้สองชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วโอซาก้าครั้งนี้จะใส่รองเท้าคู่ไหนไปคะ
นี่เลยครับ
ใส่คู่นี้ไป
ใช่ครับ
นี่เลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูภาพสวยๆได้พี่ปูจะใส่ไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคนะคะทุกคนก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยเนอะเพราะว่าก็ขอให้พี่ปูแบบจบแบบสวยๆได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นั่นเองนะคะเดี๋ยวพี่ปูฝากถึงทุกคนหน่อยละกันเผื่อหลายๆคนพี่ๆหลายๆคนคือบิวเชื่อว่าเป็นไอดอลของหลายๆคนแหละ
อยากจะฝาก ให้ติดตามฝากเชียร์และส่งกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับในงานนี้ผมทำเต็มที่แน่นอน
เราก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังด้วย
ใช่ครับ
นะคะถ้าเกิดว่าใครที่เห็นเป็นไอดอลก็เดินตามได้
ได้เลยครับ
นะคะเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็วินัยของพี่ปูยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ได้ตรงตามเป้าหมายนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ